บางอย่าง ไม่เหมาะสม กับการ ครอบครอง ทำได้แค่ เฝ้ามอง ก็เป็นสุขใจ หวานเจี๊ยบจุ๊บๆยามเช้าเช้าเลยครับ อี พี ที่สี่สิบเอ็ดครับ สวยๆโดนโดนใจยามเช้าเช้าเลยครับ มาใหม่ๆเลยครับสวยๆโดนโดนใจครับ มาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับ เป็นพระสมเด็จไกเซอร์ครับเนื้อแตกลายงาเลยครับเก่าๆมันๆเลยครับ สองร้อยบาทครับ รายการที่สองครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ฐานสูงครับ รายการที่สามครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อคูณครับปริสุทโธครับเหรียญเจริญพรครับ หลังยันครับวัดบ้านไร่ครับ จังหวัดนครราชสีมาครับปีสองพันห้าร้อยสามสิบหกครับ รายการที่สี่ครับเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารโลครับ วัดบ้านนาหัวช้างครับสกลนครครับ ที่ระลึกงานสร้างโบสถ์น้ำครับปีสองพันห้าร้อยเจ็ดครับ รุ่นสองครับ รายการที่ห้าครับเป็นช้างครับ ช้างหล่อโบราณเก่าครับเนื้อโลหะครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับเนื้อโลหะ รายการที่หกครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อหนึกหนึกนุ่มๆเลยครับ สมเด็จบางขุนพรหมครับ รายการที่เจ็ดครับเป็นพระสังกระจายหล่อโบราณครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ สังกระจายอิ่มไม่มีอดครับเหลือกินเหลือใช้ครับ เลี่ยมก่อพร้อมบูชาเลยครับ สองร้อยบาทครับก็ไขว่คว้าได้ครับ รายการที่แปดครับเป็นปิดตาเนื้อผงคุกลักครับ สวยๆเก่าๆเลยครับสองร้อยบาทครับ ไม่แรงไม่แพงอย่างที่คิดครับราคาสบายกระเป๋าครับ รายการที่เก้าครับเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะครับ ต่อโค้ดครับด้านข้าง หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีครับ หลังพัดยศครับ สวยๆอย่างนี้ก็สองร้อยบาทครับ รายการที่สิบครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่สิบเอ็ดครับเป็นเต่าครับหลวงพ่อหลิว วัดไร่แตงทองครับ รุ่นปลดหนี้ครับ เต่าเรือนหลวงพ่อหลิวครับ ด้านหลังจานอักขระเลขยันต์ครับ สวยๆเลยครับ รายการที่สิบสองครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อคล้ายครับ ใต้ฐานเป็นยันอุครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะครับ รายการที่สิบสามครับเป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังครับ ลงรักเก่าครับ สวยๆโดนโดนใจเลยครับ รายการที่สิบสี่ครับเป็นเต่าหล่อโบราณครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อหลิวครับ หลังยันครับใต้ท้องครับ สวยๆเลยครับ เต่าหล่อโบราณครับเลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่สิบห้าครับเป็นเหรียญหล่อโบราณครับ เหรียญหล่อโบราณครับเนื้อสวยๆเลยครับ คมๆเลยครับ รายการที่สิบหกครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อหล่อล่ำล่ำเลยครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่สิบเจ็ดครับเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เหรียญจอบเล็กหล่อโบราณเก่าครับ รายการที่สิบแปดครับเป็นพระสมเด็จ น่าจะเป็นบางขุนพรหมครับพิมพ์ฐานคู่ครับ เนื้อเก่าๆเลยครับแห้งๆมันๆเลยครับ รายการที่สิบเก้าครับเป็นราหูอมจันทร์ครับ กะลาแกะเก่าครับด้านหลังจานยันครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองครับ รายการที่ยี่สิบครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อเก่าๆเลยครับขึ้นสนิมเขียวเลยครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อออกเขียวเลยครับ สวยสวยคมคมเลยครับเก่าเก่าเลยครับ รายการที่ยี่สิบสองครับเป็นปิดตา หล่อโบราณเนื้อเมฆพัดเก่าครับ รายการที่ยี่สิบสามครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ หล่อหล่อล่ำล่ำเลยครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยครับ วัดโคสิตารามครับ หลังยันไตรสรณคมครับ ที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมาครับ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อออก เนื้อออกสีแดงเถื่อนเลยครับทองแดงเถื่อนเลยครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่ยี่สิบหกครับ เป็นพระซุ้มกอหล่อโบราณครับ เนื้อโลหะเก่าครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อโบ้ยครับวัดวังมะนาวครับ จังหวัดสุพรรณบุรีครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับเป็นพระนางพญาครับ นางพญาเนื้อดินเก่าครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ สมเด็จพิมพ์พระประธานครับ มีสองหน้าครับ เก่าๆเลยครับ สมเด็จสองหน้าครับ สมเด็จวัดระฆังครับสวยๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบเก้าครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ ด้านหลังตอกโค้ดด้วยครับ น่าจะเป็นวัดปราสาทครับตอกโค้ดสามง่ามครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ เนื้อเก่าเก่ามันๆเลยครับ พระกิ่งหน้าจีนครับ รายการที่สามสิบครับเป็นหล่อโบราณเก่าครับ อยู่ในกรอบครอบแก้วเลยครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ น่ารักน่าบูชาครับ รายการที่สามสิบเอ็ดครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมครับ หลังยันครับ วัดละหารไร่จังหวัดระยองครับ ปีสองพันห้าร้อยสิบแปดครับ รายการที่สามสิบสองครับ เป็นเหรียญหล่อประภามณฑลหลวงปู่สุขครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าครับ รายการที่สามสิบสามครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับสวยทุกองค์ครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่สามสิบสี่ครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ วัดช้างให้ครับ ใต้ฐานเป็นตัวทอครับ ปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่สามสิบห้าครับ เป็นเหรียญรอห้าครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ น่าจะเป็นเหรียญเปลือยรอห้าครับ รายการที่สามสิบหกครับเป็นเหรียญหล่อโบราณครับ เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปครับที่ระลึกสองสี่เจ็ดแปดครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ สองร้อยบาทครับ ไม่รักไม่ได้แล้วครับ รายการที่สามสิบเจ็ดครับเป็นพระสมเด็จครับ น่าจะเป็นพลอยครับ ฝังพลอยเก่าครับ สวยๆเลยครับเลี่ยมกรอบเก่าครับ พุทธศิลป์งดงามครับ รายการที่สามสิบแปดครับเป็นเหรียญหล่อโบราณจอบเล็กครับ สวยๆคมๆเลยครับ เก่าๆเลยครับสภาพใช้ครับ รายการที่สามสิบเก้าครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ น่าจะเป็นรุ่นปืนแตกครับ ปืนแตกเสียนบาทครับเลี่ยมกรอบเก่าๆเลยครับ รายการที่สี่สิบครับ น่าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อพวงครับวัดหนองกระโดนครับ สองสี่เจ็ดศูนย์ครับที่ระลึกในงาน ฉลองศาลาครับวัดหนองกระโดนครับ รายการที่สี่สิบเอ็ดครับเป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเงินครับ วัดท้ายน้ำครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับก้นวงเดือนครับ หลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำครับ รายการที่สี่สิบสองครับเป็นหล่อโบราณเก่าครับ ไม่ทราบที่ครับ หล่อโบราณพิมพ์อุ้มบาทครับ รายการที่สี่สิบสามครับเป็นพระหลวงพ่อปานเนื้อดินครับ หลวงพ่อปานทรงไก่ครับ ด้านบนอุดผงครับ เนื้อเก่าๆเลยครับเนื้อดินครับ รายการที่สี่สิบสี่ครับเป็นเหรียญรุ่นมหาลาภครับ หลวงพ่อตาบครับ วัดมะขามเลียงครับหลังยันครับ อำเภอบ้านหม้อ จังหวัดสระบุรีครับ เหรียญหลวงพ่อตาบวัดมะขามเลียงครับ ใต้ฐานตอกโค้ดด้วยครับ รายการที่สี่สิบห้าครับ เป็นพระล่วงครับ พระล่วงเนื้อชินครับ พระล่วงหลังรางปืนครับออกเนื้อสนิมแดงครับ สวยๆโดนโดนใจเลยครับ มาดูถาดที่สองกันบ้างครับ พิเศษครับ ไม่แรงไม่แพงอย่างที่คิดครับ พี่ๆน้องๆสนใจองค์ไหนแคปรูปส่งไลน์มาได้เลยครับที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ห้า สาม หก ห้า สอง เก้า ครับ โดนจิตโดนใจทุกองค์เลยครับ ราคาสบายกระเป๋าครับ มาดูรายการที่หนึ่งครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อทองแดงเถื่อนครับ รายการที่สองครับเป็นเหรียญจอบหล่อโบราณครับ น่าจะปั๊มครับ เหรียญจอบปั๊ม หลวงพ่อเงินปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ครับ รุ่นสองครับ หลังยันครับ รายการที่สามครับเป็นหล่อโบราณเก่าครับ หล่อโบราณเก่าหลังยันครับ เนื้อออกทองแดงเถื่อนเลยครับ หลวงปู่ทอง สวยๆเก่าๆครับไม่ทราบที่ครับ รายการที่สี่ครับ เป็นพระเนื้อชินครับ น่าจะเป็นพระล่วงนั่งหลังลิ่มครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าครับ น่าจะเป็นพระกุครับ รายการที่ห้าครับเป็นแหวนหลวงพ่อทบครับ สวยๆแล้วครับ จานอักขระเลขยันต์เลยครับ ใต้ท้อง แหวนหลวงพ่อทบวัดชนแดนครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ เทพเจ้าแห่งเมืองมะขามหวานครับ สวยๆเลยครับ แหวนหลวงพ่อทบครับ รายการที่หกครับ เป็นเหรียญพระธาตุพนมครับ ช่วยไทยครับ ห่วงเชื่อมเลยครับ สวยๆเก่าๆคมๆเลยครับ น่ารักน่าบูชาครับ รายการที่เจ็ดครับเป็นเหรียญหล่อเนื้อชินครับ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับ เนื้อชินตะกั่วครับเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่แปดครับเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อเงินครับ สภาพใช้ครับ หลังยันครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมครับ จังหวัดนครปฐมครับ รายการที่เก้าครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับ สวยสวยคมคมเลยครับ บาดตาบาดใจเลยครับ รายการที่สิบครับเป็นปิดตาครับ เนื้อผงคุกลักเก่าครับ เนื้อผงคุกลักหลังแบบครับ เลี่ยมกรอบเก่าสมัยโบราณครับกรอบแตกลายงาเลยครับ รายการที่สิบเอ็ดครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยครับ วัดโคสิตารามครับ หลังยันครับ เนื้อเงินหรือเปล่าครับ สวยๆเลยครับ รายการที่สิบสองครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ น่าจะออกวัดห้วยเขนครับ เนื้อสวยๆเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่สิบสามครับ เป็นชูชกไม้แกะครับ น่าจะเป็นหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ครับ จังหวัดระยองฮิครับ ชูชกเรียกทรัพย์ครับ เมตตามหาเสน่ห์ครับค้าขายร่ำรวยครับ แคล้วคลาดปลอดภัยครับสวยๆครับ ชูชกไม้แกะครับ ชูชกสะพายย่ามครับ สะพายเงินสะพายทองครับ รายการที่สิบสี่ครับเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ครับ ด้านหลังจานยันครับ อักขระเลขยันครับ หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนครับ รายการที่สิบห้าครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ น่าจะออกวัดห้วยเขนครับ รายการที่สิบหกครับเป็นเหรียญหล่อ เนื้อชินตะกั่วครับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับ ด้านหลัง เป็นรูปเหมือนครับถือไม้เท้าครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าๆเลยครับ รายการที่สิบเจ็ดครับเป็นพระชัยวัฒน์ครับหลังยันครับ ตัดช่อครับ หล่อโบราณครับ น่าจะเป็นสายใต้ครับ รายการที่สิบแปดครับเป็นเหรียญหล่อโบราณครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ รูปหัวใจครับ หัวใจดวงเดียวครับ หนึ่งเดียวคือเธอครับสวยๆเก่าๆเลยครับ เหรียญหล่อโบราณครับ รายการที่สิบเก้าครับเป็นพระมเหสวนครับ น่าจะเป็นพระกุครับ สวนหน้าสวนหลังครับเนื้อชินตะกั่วเก่าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับที่พระเครื่องมหาชนครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ ขอบคุณครับ